ช่วงรีวิว ปล่อยของ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแคทนะคะ วันนี้ส่งมอบรถให้คุณพี่ธนานะคะ มาออกรถที่รถโฟกัส อนุมัติง่ายภายในหนึ่งวันเลย รู้สึกยังไงบ้างคะประทับใจไหม
ก็รู้สึก รู้สึกดีครับ รู้สึกดี
ค่ะ
แล้วก็รวดเร็วเนาะ
รวดเร็ว
ทันใจที่เราได้ใช้
ค่ะเอกสารยุ่งยากไหมคะ
ครับ ก็เป็นไปตามระเบียบก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากครับ
ค่ะเป็นไปตามระเบียบเนาะ <laughs> โอเค
ครับครับ
วันนี้พี่เขามาออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะ ได้รับรถกลับบ้านไปเลย เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศสวยๆกันเลยนะคะ ไปเลย
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำอนุมัติไวภายใน สาม ชั่วโมง เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด